สวัสดีครับวันนี้ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ในเกม Roblox นะครับในแบบ All Star Tower Defense X กันนะครับ ก็มันมีอัปเดตมาใหม่นะครับผมยัง ผมยังไม่ได้ฟาร์มของเออคือผมมานั่งเล่นที่หลังใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือแบบตัวก็เพิ่งฟาร์มได้ประมาณนี้เองครับแล้วก็ได้ buff All Star มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นอิจิโกะนอกรอบนะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกไงเออแล้วทีนี้ผมไปฟาร์มได้แอดเดสมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม buff แอดเดสกับ C กันนะครับ S นี่ปล่อยไว้ก่อนจะสุ่ม Address กับ C ก่อนนะครับ นี่เท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อยร้อยเจ็ดสิบสี่โลนะครับ ไม่รู้จะได้อะไรดีๆไหมนะครับ ก็ โอเค สองโลจบ ผมโอเคละ ใช่ <laughs> ได้ Genesis ผมโอเคละอ่ะต่อไป C ต่อนะครับ เฮ้ย ซีซีนี่หนัก ซีนี่นี่อาจจะหนักไปนะครับ อืม เราลองเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเล่นๆสักห้าโล โอเค ห้าโลยังอันนี้ไป เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สักร้อยโลนะครับ ไม่รู้ว่าซีจะได้ไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย ลึก ลึกมาก โอ้โห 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 ลึกไปเปล่าถอยนิด แต่สีมันไม่ได้จริงๆวะ ถอยนิดอะ เจ็ดสิบห้าโลก็ได้มา เราโลภไปปะ ซีกไม่ work ว่ะ ซีกผมไม่ work ว่ะ อ่ะ ขอ ขอเหลือสักห้าสิบโลเอาไหมเอาไหม อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ Sharpshooter ก็ได้ Sharpshooter ก็ได้ โอเค โอเค จบ พอแล้วนะครับ อีโวขึ้นด้วยเลย ได้ยัง ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับ Genesis สองตัวนะครับ คลิปนี้มาไวไปไวนะครับ พวกนี้ผม ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะแก้ buff ดีไหม แต่น่าจะไม่ ไม่ ไม่แก้แล้วนะครับนะ เราพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ไปแล้วครับผม bye ครับ ตีเกียนเจอกันครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม bye ครับ วันนี้มาไวไปไวนิดหนึ่งมาแวะส่งไปเล่นนะครับ ไปแล้วครับ